ครั้งนี้ก็จะมาปั้นตัวการ์ตูนต่อจากคราวที่แล้วนะครับ คราวที่แล้วเราทำหัวเสร็จ ไปละ แล้วก็ผมไปลง add-on ตัวนี้ให้เราไปลงตามด้วยดีกว่า add-on ชื่อว่า Loop นะครับ Mesh Loop Tool นะครับ ก็พอลงเสร็จแล้วเนี่ยพอเราเข้าโหมด Edit นะครับ โหมด Edit แล้วเรามาเปิดที่ตรงนี้หรือกดตัว N ก็จะมีเมนูนี้โผล่ขึ้นมาแท็บนี้นะครับ ชื่อว่า Edit ทำให้เราสามารถ ทำให้ Polygon กลายเป็น Loop ได้ เอ้ยกลายเป็นพวกเนี้ยได้นะครับ เช่นเป็น Circle เป็น อะไรต่างๆ ตรงนี้ก่อนที่ผมจะทำผมจะออกเป็นโหมดวัตถุก่อน แล้วจะทำการ Apply นะครับ Apply ตัว Mirror ไปให้เป็น Polygon จริงๆนะครับ อันนี้ลูกตาดันเพี้ยนไปซะละดันเป็นติดกัน แต่ลูกตานี่จริงๆก็ถ้าเราปิดไปก็ โอเค ยังเอาคืนกลับมาได้อยู่นะ เรามาสนใจที่หัว ที่หัวเราเข้า Edit Mode แล้วก็เลือก Polygon นะครับ เลือกเป็น ตรงนี้ 4 อันนะครับ ตรงนี้ 4 อัน แล้วก็อีกฝั่งด้วยนะครับ ฝั่งละ 4 นะครับ แล้วก็ทางแนวนี้ เอาเป็น 2 แล้วเราก็ใช้ตัว Loop Tool ทำให้เป็น Circle นะครับก็จะได้แบบนี้ เสร็จแล้วให้ กด S แล้วก็ ย่อลงมานิดนึงนะครับ <coughs> เสร็จแล้วกด I แล้วก็ Inset นิดนึง กด I Inset อีกนิดนึง นะ ตรงคอมันจะได้ แข็งๆไว้หน่อยนะครับ เสร็จแล้วกด E แล้วก็ Extrude ลงมา ถ้าเข้ามาดูในหัวก็จะเห็นว่าเป็นอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วมากดเลข 3 นะครับ ผมกด G ลงมาหน่อย แล้วก็กด S แล้วก็ Z แล้วก็พิมพ์เลข 0 นะครับ เพื่อที่จะให้มันสเกลทางแกน Z ด้วยค่า 0 มันจะได้เป็นพื้นเรียบๆ ลองถอยหลังมานิดนึงดีกว่า โอเค ก็ได้เป็นแบบนี้ โอเค เสร็จแล้วเราค่อยใส่ modifier เป็น mirror bisect clipping นะครับ เดี๋ยวเราจะได้ทำฝั่งเดียวพอ กลับมาเลือกเหมือนเดิมนะครับ <coughs> เราก็ทำการ extrude ลงมานิดนึง แล้วก็กด S แล้วก็ scale extrude อีกรอบหนึ่ง แล้วก็ กด S แล้ว scale อีกทีหนึ่ง กดเลข 3 อันนี้ผมจะ scale ทางแกน Y นะครับ ให้เข้ามาหน่อย กด G แล้วก็ลงมาหน่อยดีกว่านะครับ ลงมาสักเท่านี้ ที่ด้าน front กด S scale แกน X เข้ามาประมาณนี้แล้วกัน นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวจะเป็นช่วงของแขนนะครับ กด G Z ขึ้นไปหน่อย เอาให้เท่าความหนา ความกว้างของแขนนะครับ อันนี้จริงๆก็อาจจะหนาไปอยู่ โอเค เสร็จแล้วเรากด E แล้วก็เลื่อนลงมาอีก เราก็กด S scale ให้เป็นสะโพกนะครับ กด E เลื่อนลงมาอีก แล้วก็ scale ย่อเข้ามาหน่อย แล้วก็ กด S แล้วย่อทางแกน X เข้ามาอีก เดี๋ยว ไม่ขนาดนั้นดีกว่า กด R แล้วก็ rotate แบบนี้ดีกว่านะ กด S scale ออกมา อันนี้ก็จะเป็นช่วงขานะครับ โอเค ให้ตรงนี้เป็นแนวเส้นตรง ด้านข้างกด S scale แกน Y ให้รีบๆเข้ามาหน่อย นะครับ เท่านี้พอ ตรงนี้ผมก็ กด Shift เอา ตรงนี้ออก ทำไมอีกฝั่งไม่เลือก แบบนี้นะฮะ ช่วงนี้เดี๋ยวจะ extrude ลงมาเป็นขานะครับ ก็ใช้ circle ต่อ ทำไมมันหมุนๆวะ ให้เราหมุน ที่ circle หมุนได้ไหมเนี่ย โอเค อันนี้ผมก็หมุนไปติดลบประมาณ 30 องศานะครับ ให้มันแลตรงนี้เป็นด้านตรงๆหน่อย กดเลข 1 กด G แล้วก็ มูฟให้ตรงนี้มันเหมือนเป็นเส้นตรงนะครับ กด G มูฟลงมานิดนึง เสร็จแล้วก็กด E นะครับ เสร็จแล้วกด R rotate ให้เป็นแบบนี้ กด G แล้วก็มูฟลงมาข้างล่างนะครับ กด R rotate นิดนึง กด S scale ให้แคบลงเล็กน้อยครับเอาประมาณนี้แล้วกัน กด S แล้วก็ Z แล้วก็เลข0นะครับ ให้มันเป็นพื้นเรียบ แล้วก็กดมาด้านข้างดูก่อน อันนี้ผมกด G ดึงถอยหลังนิดนึง กด E extrude ออกมานะ แล้วก็มาเลือก Polygon 4 Polygon นี้แล้วกันนะครับ ขอใส่เส้นเพิ่มตรงนี้ก่อน เดี๋ยวจะใส่ช่วงบน เอ๊ะ ใส่ช่วงไหนก็ได้ โอเค ก็เลือก 1 2 3 4 นะครับ ที่จะ extrude ออกมาให้เป็น เอ๊ะ น่าจะได้แค่3ฮะ โอเค ด้านหน้ามันมีแค่3 polygon นี้นะครับ เราก็ extrude ออกมา มาด้านข้างนะครับ กด Z แล้วก็ไป wireframe แล้วก็เลือกเป็นจุดนะครับ ตรงนี้เลือกจุดตรงนี้แล้วก็ move มาด้านหน้า ประมาณนี้ ตรงนี้กด G move ลงมาด้านหน้า อันนี้กด G move ลงมาให้เป็นปลายเท้า มากด Z แล้วเลือกเป็น solid นะครับ ลองดู โอเค เราก็กด Z ให้เป็น wireframe นะครับ เลือกจุดแถวๆตรงนี้ แล้วก็กด S แกน X อันนี้ก็เหมือนกัน S X ที่ปลายเท้าเราก็ rotate รอบแกน Z นิดนึงแบบนี้ โอเค เราก็เป็น solid Ctrl R ใส่ที่เข่า อันดูก่อน Ctrl R เลือกที่เข่าแล้วก็ scroll เมาส์ให้เป็นแบบนี้ เป็นโหมดเส้นแล้วกันนะครับ กด Alternate แล้วเลือกเข่า แล้วก็สเกลให้แคบ แล้วก็ S Z 0 นะครับ กดเลข 1 ให้เป็น wireframe เลือกเป็นโหมดจุด เลือกจุดตรงนี้ กด G แล้วก็ขึ้นมาตรงประมาณนี้นะครับ กด S scale ให้ใหญ่หน่อยนะครับ อันนี้กด Alternate แล้วก็เลือกตรงช่วงข้อเท้าแล้วก็สเกลให้เล็กลงหน่อยนะครับ อันนี้ทั้งหมดถึงช่วงเข่าก็กด G X นะฮะ move เข้ามานิดนึง ให้ชิดๆกันหน่อย ตรงนี้กด G แล้วก็ move ขึ้นมาประมาณนี้ กด S scale ออกมาหน่อยให้กว้างๆขามันจะได้ดูมี dynamic นะครับ ไม่แข็งทื่อจนเกินไป แต่ที่เข่าเนี่ย ผมจะ rotate แบบนี้แล้วกัน แล้วก็กด G มาด้านหน้าหน่อย อันนี้ก็ช่วงตัวนี้เราสเกลแกน Y แคบเข้ามาหน่อย อันนี้ก็ move มาด้านหน้าเล็กน้อยนะแถวๆเข่านี่เราใส่เส้นเพิ่มนะครับ Ctrl R ใส่เส้นด้านบนเพิ่มด้วย จุดประมาณนี้ มาเลข3แล้วกัน กด G ถอยหลังมาหน่อยนะกด Z แล้วกัน ให้เหมือนเป็นเข่าอันนี้กด G ถอยหลังมาหน่อยนึงมันควรจะเป็นยังไงนะ อย่างนี้แล้วกันนะครับตัดเส้นเพิ่มแล้วกัน ตรงนี้จะได้มีรายละเอียดเพิ่มขึ้น ช่วงเข่านะครับ เราตัดแบบนี้ ตัดถึงด้านข้างตรงไหนคือด้านข้างวะ แบบนี้แล้ว enter อันนี้มันถึงด้านหลังไปแล้วนะครับ อันนี้ขอรวมจุดแล้วกัน เลือกเป็นโหมดเส้น เลือกตรงเส้นนี้กด M at center นะครับ โอเค ก็ได้ประมาณนี้ เสร็จแล้วเราใช้ K แล้วก็ตัดแบบนี้ แล้วก็ enter นะครับ มาด้านกดเลข3มาด้านข้างนะครับ มา wireframe ให้เข่ามันชัดๆหน่อยนะครับ จะได้มีรายละเอียดมาก โอเค แล้วเราก็ไปที่ Sculpt Tool กด G นะครับ ให้มันแหลกโค้งๆลงมานะครับ ตรงเข่า แล้วก็ช่วงขาก็ ให้มันเหมือนบิดออกไปด้านนอกหน่อยหนึ่งนะครับ ตรงนี้ให้ โค้งๆขึ้นไปนะ โอเค แล้วก็ ไป edit mode แล้วก็ใส่เส้นเพิ่มแถวๆตัวสัก3เส้น เส้นนี้ นะครับ สเกลน่าจะเป็นช่วงเอว อันนี้ก็ต้องสเกลลงมาหน่อย ไปเลข3แล้วกัน กด G กด G นะครับ โยกไปด้านหน้าหน่อย อันนี้ก็ใช้สครับ แล้วก็สครับให้มัน ลงมาเป็นก้นแล้วกันนะครับ หน้าตานี้ก็ move ถอยหลังไปหน่อย นะครับ ดูความโค้งมนนะครับ ให้มันต่อเนื่อง ตรงก้นก็ให้มัน นูนออกมานะครับ ตรงนี้เราก็เดี๋ยวต้องใส่เส้นเพิ่มนะครับ กดแท็บ Ctrl R ใส่เพิ่มจาก2เส้น นะครับ แล้วก็กดแท็บ แล้วก็มาสครับต่อให้เป็นก้น อันนี้ นะครับ ช่วงตรงนั้นต้องดึงเข้านะครับ แล้วก็ดึงตรงนี้ให้มา เป็นก้นแบบนี้ นะครับ ช่วงนี้ดึงเข้าไป หรือช่วงก้นเดี๋ยวอาจจะใช้ sculpt เอ้ยใช้ Inflate ก็ได้นะครับ ใน Sculpt Tool นั่นแหละ ลองใช้ Inflate ดู Inflate โอเค แล้วก็กด G เอ้ย กด G เอามา sculpt เอ้ย มา move ต่อนะครับ ให้มันได้รูปร่าง คอนี่ใหญ่มากเลย เดี๋ยวทำไงดีวะ ใหญ่เกินไปละ ให้ Ctrl R ใส่เส้นเพิ่มหน่อย สัก3เส้น แล้วก็สเกล ตรงนั้นด้วยนะครับ กด Alternate คลิก แล้วก็สเกล เอ๊ะ ตรงนี้ไปไม่ถึงก็กด Shift แล้วก็ Alternate นะครับ ถ้าเราลอง sculpt โดยใช้เครื่องมือ smooth ดูจะเป็นยังไงนะ เอ๊ะ ก็ดูดีฮะ ครับ ใช้แบบนี้แล้วกัน ใช้ smooth นะครับ <coughs> ตรงนี้เดี๋ยวเราจะมาทำแขน ก็กดเลข3นะครับ แล้วก็ กดแท็บ Ctrl R ใส่เส้นเพิ่มหน่อยนะครับ ตรงกลาง เลือก Face ตรงนี้คือกลางหัวนะ ตรงนี้คือกลางหัว แล้วก็ เลือกจุด น่าจะสักเท่านี้ 1 2 3 4 5 6 7 8 นะครับ แล้วก็ Circle แล้วก็ไปปรับ Angle นะฮะ ให้มันตรงๆ อันนี้ผมก็กด S แล้วก็แกน X แล้วก็ 0 แล้วก็กด E Extrude ออกไปนะฮะ แล้วก็ Scale นะครับ กดเลข1 กด G เอาขึ้นมาหน่อย กด E Extrude ออกมาฮะ ปลายแขนเลยแล้วกัน กด S Scale ให้เล็กลง นะครับ นี้กด Ctrl R เพิ่ม แล้วก็ โอ้ เหมือนแขนจะยาวไปเปล่า ขยับมาตรงนี้หน่อยฮะ โอเค ก็กด Z เป็น wireframe ตรง อันนี้เป็นโหมดจุดนะครับ ช่วงข้อศอกเราก็สเกลให้เล็กลงนะครับ อันนี้ สเกลให้ใหญ่ขึ้นนิดนึง กด G มาไว้แถวๆนี้นะครับ อันนี้กด G มาไว้แถวๆนี้แล้วกัน สเกลเล็กลงหน่อย กด Ctrl R ใส่ตรงข้อมือเพิ่มขึ้น สเกลให้เล็กลงหน่อย ปลายมือสเกลให้เล็กลงอีกนิดนึง ก็จะได้ประมาณนี้ นะครับ มันจะได้มี dynamic โอเคนะครับ ตรงนี้เรากะด้วยมือ ส่วนตรงนี้ช่วงป่องเนี่ย ผมให้ช่วงนี้ป่องก่อน แล้วก็โดยการ rotate นะครับ มันจะได้ ไม่น่าเบื่อนะครับ ถ้าเกิดว่ามันอยู่ตำแหน่งเดียวกัน มันจะดูน่าเบื่อ โอเค เราก็มา sculpt ต่อนะครับ กด Tab กด Ctrl Tab sculpt Mode ช่วงนี้ก็ smooth ไปก่อนแล้วกัน เราก็กด F ปรับขนาดเมาส์ ช่วงไหล่นะ smooth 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 move ตรงนี้ขึ้นมา ช่วงไหปลาร้าฮะ move เข้าไป ตรงนี้ move เข้ามาเป็นช่วงเอ็นตรงคอ move ลงมาข้างล่างต่อ นะครับ ช่วงคอมารวมๆกันตรง แถวๆนี้ ช่วงนี้เดี๋ยวอาจจะต้องตัดเส้นเพิ่มนะฮะ เส้นน้อยเกิน ตรงนี้ก็ดูให้มันเป็นแนวนะครับ เป็นระเบียบดู จะได้ ดูเราเข้าใจนะครับ โครงสร้างมันมากขึ้น อย่าให้มันหักไปหักมานะครับ หลังหัวอาจจะดูใหญ่เกินไป หูก็ดูแปลกๆนะ มูฟให้มัน ได้ที่หน่อย นะครับ อาจจะ smooth ช่วงหลังหัวตรงนี้หน่อยหนึ่ง แรงมันใหญ่เกิน หน้านี้ยังไม่รู้เลยจะทำเป็นใครนะฮะ เดี๋ยวยังไม่ได้หาแบบ เป็นแบบตอนนี้ก็เป็นแบบ generic ไว้ก่อนนะฮะ ว่าจะเป็นใครก็ได้ ช่วงตัวก็อาจจะให้มันโค้งๆหน่อย ตรงนี้ทำให้เป็นเหมือน หุ่นกระบอกหรือว่าหุ่นยนต์อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือเป็นไปตามโครงสร้างของร่างกาย ช่วงนี้เป็นช่วงตัวนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นเอว เดี๋ยวใส่เส้นเพิ่มตรงนี้ ตรงนี้น่าจะเป็นเอวนะครับ Ctrl R แล้วก็มาใส่เส้นเพิ่ม นี่มันคลิกโดนไหมเนี่ย กด Ctrl R เฮ้ย เมื่อกี้เหมือนมีอะไรประหลาดอยู่ด้านใน นะครับ ก็เดี๋ยวขอสเกลให้แคบลงนะครับ เป็นช่วงเอวจริงๆ โอเค เดี๋ยวเมื่อกี้รู้สึกว่ามีอะไรประหลาดอยู่ เราขอปิดตรงนี้ก่อน กำ ทำไมพอปิดแล้ว เป็นอย่างนี้วะ เดี๋ยวอาจจะต้องลบโพลีกอนฝั่งนี้ทิ้ง เหมือนจะมีอะไรอยู่ตรงกลางด้านในหรือเปล่า เอ๊ะ ก็ไม่มีนี่หว่า แต่ทำไมพอปิดตาแล้วมันไม่หายไปฝั่งหนึ่ง อันนี้ผมก็เพิ่งเคยใช้ Blender ก็ไม่ค่อยชัวร์ ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น แปลก โอเค ครั้งนี้ก็ทิ้งไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวครั้งหน้าค่อยมาทำมือ เดี๋ยวลองใส่สมูทดูดิ ว่าจะเป็นยังไง เอา wireframe ออก แล้วก็คลิกตัวละคร คลิกเมาส์ขวา เลือกเป็น Shade Smooth จะได้เห็นว่า พอ Smooth แล้วเป็นยังไงนะครับ ก็พอดูได้แหละ เดี๋ยวพอเราใส่เสื้อผ้าเราก็มองไม่ค่อยเห็นตัวอยู่แล้วนะครับ ช่วงแขนนี่ประหลาดนิดนึง กว้างๆเกินไปหน่อย เดี๋ยวต้องมาใส่เส้นเพิ่มเพื่อให้มันคงรูปร่างไว้ตอนที่เรา smooth นะครับ ไว้คราวหน้าละกัน